อ่ะ อย่าลืมนอนบ้านเพื่อน
มานอนที่บ้านเพื่อน
เอ้ย นิสัย
ต่อไปนะคะ ปิกกี้ค่ะ วอล์กมาได้ เหมือนกันเลย ก็เลย เลยเพื่อนเพื่อน คนนี้นะคะ ชื่อปิกกี้ปิกกี้ น่ารักมากๆเลย
หมูหมูแฟชั่น
หนูแฟชั่นมาก
เป็นหมูแฟชั่น
หมูแฟชั่นหมูแฟชั่น
คนนี้ชื่ออะไรนะลูก
ปิกกี้
เบกกี้
คนนี้ขี้โม้นะคะ ขี้โม้จริงๆพูดเยอะมาก
ทำไมอ่ะพูดเยอะ
รำคาญแล้วเนี่ย
เอาแต่ทำไมรำคาญเพื่อนซะละ
เอาก็
เพื่อนคุยด้วยเพื่อนคุยด้วย หมอมอยซอยเก้า
โมโมสวยเจ้า
ต่อไปคนอื่น
ขอดูแผนที่ก่อนนะคะน้องอัญญาจำบ้านเพื่อนไม่ได้ อ่ะมันก็อยู่นี่จะไปไหนล่ะ ใครดีใครดี โอ๊ยคนนี้ไม่ต้องพูดเลยรู้แล้วว่าบ้านทั้งสองคนกับคนคนนี้กับคนนี้อยู่ไหน ดูติดติดกันเลย จะไปห้าทำไม อย่ามีใครออกมาเลยอยู่ในบ้านไปเลย อ้าแนนนะคะ อดให้ดูบ้าน
แนนมาทำอะไรอยู่อ๋อแนนมารดน้ำต้นไม้
มารดน้ำต้นไม้นะคะแนนเนาะ อดให้เห็นบ้านเลยเข้าบ้านได้แล้ว มืดค่ำถ้ามืดค่ำไม่ยอมนะคะก็เออไม่ คนนี้คือแนนไปแล้ว คนนี้รำคาญสุดในเกาะ นะคะ คนนี้ไม่รำคาญเลย นี่ค่ะกระต่ายนะคะ
ไม่ใช่
คนนี้คือกระต่าย
ชื่ออะไรนะป๊าป๊าจำไม่ได้
ขอคุยก่อนนะ
คลาว
คลาวหรือใช่ไหม คลาวเหรอคะกระต่ายชื่อคลาว จะไม่ได้ ว่าชื่อคลาว ทีวีอะไรอ่ะ
Do you watch T V? What kind show do you want? เอ้ย Do you What kind show are you into? อ๋อ คือเขาถามว่าหนูชอบดูทีวีอันไหน อันแรกอนิเมะคือการ์ตูน
คือ
อันที่สองคือ Cooking Show รายการทำอาหาร
อืม
อันที่สาม Quiz Show รายการตอบคำถาม
การตอบคำ
สี่ something else คือมีอย่างอื่นให้เลือกอีก แต่ลองดูซิมีอะไรอีก
อ่ะ
อ๋ออันนี้เขาให้เราเลือกพิมพ์เอง
อ้าว
ยายชอบดูอะไรตลก
ชอบดูตลก
ชอบดูเรื่องผี
ชอบดูเรื่องผีมากกว่าดูตลก ไม่เคยตลกอ่ะ
เอาผีสะกดยังไงจำได้ไหม
Ghost
Ghost โอเค G หาก่อน
G
G
พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ก็ได้ใช่ไหม
เอาพิมพ์เล็กนี่แหละ G หา G H
H
O O O S
S S S อยู่ไหนอ่ะ หาไม่เจอ
เลยละเลยละเลยละถอยกลับมาถอยกลับมา
เห็นแล้ว ไอ้
S T
T เหรอ หาย
นี่ไงใกล้เลขห้านะ
ฮะ
อยู่ใต้เลขห้าไงลูก
อ่า
ทำเลย Ghost อ่ะ
ไป
อ่า อ่ะเสร็จแล้วกดเครื่องหมายบวก
บวก
นี่กี่นาที
สี่เจ็ด
โอเค อ่ะเย็บ
อะไร ทำไมต้องถาม สงสัยเอามาเป็นชื่อแก๊ง และไป อ่ะ อย่าลืมนอนบ้านเพื่อน
มานอนเที่ยวบ้านเพื่อน
เอ้ย นิสัย บ้านตัวเองมีไม่รู้จักนอน
มานอนบ้านเพื่อนสบายกว่า